ต่อยกูไหม
มาดิ
เริ่มเกมมาซัดกันเลยไหม
มาดิ
สร้างตัวกันเร็วจังวะ
มา มาดิ เออ
เอาไง
ข้าวมันเยอะจังอะ
เกมขวัญใจในวัยเด็กของผม เล่นยังไงก็ไม่เบื่อ ดูจากเวลาที่เล่นได้เลย แปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสาม ชั่วโมง เล่นเอาอะไรวะ ว้าว อย่างแรกเลย สร้างตัวละครใหม่ เลือกทรงผม เออ ทรงเทสดี เทสดีอยู่ไหนวะ อ่านี่ โอ้โห นี่ สีผม เอา เอาดำแดงแล้วกัน สีตาก็สีแดงแล้วกัน ชอบสีแดง ผิวนี่ขาวไปเลย เอ๊ะ มันเลือกชุดได้เปล่าวะ ชุด อ๋อ นี่ไง นี่ มีมันเป็นผ้าคลุมเลย สีชุดก็ เออ สีดำไปเลย นี่ เนี่ยโคตรเท่ดีอ่ะทุกคน กางเกง มา create ตั้งชื่อว่า เอ่อ หมอกโจ หม่องโจ ตัวละครอย่างเท่ ตั้งชื่อว่าหม่องโจ สร้าง map ดีกว่า เลือก seed ส่วน seed ก็ ศูนย์เก้าสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์ เบอร์โทรใครไม่รู้ลองไปโทรเอาแล้วกัน map นี่ขนาดใหญ่ไปเลย ส่วนระดับความยากก็ master ไปเลยดีกว่า ชื่อ map นี่เอาอะไรดี อืม เขียนนี้แล้วกัน เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้ โง่อังกฤษ submit ไป ส่วนเราจะเลือก biome ก็ crimson ดีกว่านะ จากประสบการณ์ที่เล่นมาผมว่า crimson น่าจะดีที่สุดละ create ไป บอกเลย โหลดโลกแม่งช่ำๆมาแล้ว เนี่ยสรุปเขาได้ไหมเนี่ย กูสแปมไปขนาดนั้นเนี่ย
กูเข้าได้ไอ้สัสกูก็บอกอยู่ไอ้เหี้ยมึงไม่เชิญอย่างงี้ตั้งแต่แรกวะกูพูดอยู่ไอ้หน้าเหี้ย
กูเชิญเนี่ยแบบนี้
ต่อยกูไหม
มาดิ
เริ่มเกมมาซัดกันเลยไหม
มาดิ
สร้างตัวกันเร็วจังวะ
มา มาดิ เออ
เอาไง
ข้าวมันเยอะจังอะ
ไอ้จิ๊บกระจอกไปไอ้เหี้ย
กระจอกมาโดนสลับตบตาย
เอ้ ย เหี้ยเนี่ย
ไอ้มันโดนมันมือที่สามมันลอยมันลอยหลังกูไอ้เหี้ย
โดนสลับตบตาย ไอ้เหี้ย สร้างบ้านไป
ขุดก่อน
เฮ้ยระวังขุดหรือแม่งผีมานะเว้ย
เหี้ยเลือดเลือดเหลือหนึ่งภาพ
โหแต่กูตายไปแล้วไง เฟิร์สบัตเลยเมื่อกี้
โดนมึงอะโดนกูเฟิร์สบัตหลอยด่าไอ้เหี้ย
หมอยตูดนี่โดนไอ้ปลายเซ็ตเซ็ตหยอก
ทำอะไรมึง พีพีพีเก่งนะน้องอย่าร้อง
เวลานรกได้เริ่มขึ้นแล้ว
พูดช้าชิบหาย
เดี๋ยว จะขับตัวใหญ่มาทำไมวะเนี่ยงงไม่เข้าใจ
อ่า
หลอนนะฮะ
เอาไปดิเหี้ย
ซีด
ใครเก็บไปอ่ะ
ก็เอาซีดไปปลูกสิ
ไม่ปลูกได้ไหม
เออมึง
โอเค
ไปกูไปอนาคตดีกว่า
ฮะ
อะไรได้เวลาคุณดิ่งไง
ไอ้ที่จิ๊บใส่สีปะนี่
กูใส่ซีดอันนี้ไปซีดเบอร์โทรใครก็ไม่รู้ <laughs> กูใส่มั่ว
เหี้ยเลย ได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
กูกูใส่ซีดนี้อันเนี้ยศูนย์เก้าสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เบอร์ใครเนี่ยเบอร์เบอร์ใครวะนะไอ้เหี้ย
เอาเบอร์ใครมาใส่
เบอร์ใครไม่รู้
เอาเบอร์ใครมายัดอะ
ศูนย์เก้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มึงคิดว่ามีคนใช้เบอร์นี้ปะล่ะ
เสียงเหี้ย เฮ้ย ใครใคร ใครถามเหี้ยอะไรตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับ
อะไรตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บตับ
อ๋อ
ในเวลาทองของ ไอ้ใหม่ช่วงเนี้ยแล้วเราก็จะเห็นศพไอ้ใหม่เว้ย ชื่อไอ้ใหม่แบบขึ้นรัว
เหรอ
ๆเออ
ว้าย
กระจอกอะ
กูลืมดูเมื่อกี้ไม่ได้ดูหน้าจอกูกดเดินแล้วกดค้างกูมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไอ้เหี้ยใครมันตุบตุบตับตับวะ
นี่ไงตุ๊บตุ๊บตับเนี่ยตุ๊บตุ๊บตับตับ
อ๋อ
ตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บตับตับมีมีไม้ไหมโอ้โหไม่ก็
เออโอ้
ชอบชอบ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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 
เฮ้ยกูสัมผัสได้ถึงคนใกล้ตายว่ะ
ว่าเดี๋ยวชื่อขึ้นแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว รอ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 
เออ
เออ เสียงอยู่ข้างหูกูเลย
ชื่อ กูไม่
ไอ้
เสียง
เห็น
เหี้ย
โคตร
ชื่อกูไม่เห็นชื่อมันดูชื่อมันดิ
สลับสองตัวเลย
เออ
ชื่อโคตรอุบาทเลย
ชื่ออย่างเหี้ย
เออมึง
เออมันต้องมีคนแบบมันต้องมีเพื่อนแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเกิดมาปุ๊บวิ่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมาที่จะวอนไปเท่าไอ้ใหม่แล้วจริง
เออ
เฮ้ยคาถาไม้เล่นเหี้ยเวทนี้น่าสนใจ
โห กู กูกูคาบดาบกูได้เนี่ยดาบออฟออฟลบยี่ยี่สิบสปีดโอ้โหกูโคตรชอบเลย แต่ประสบการณ์การเล่นของเราไอ้ใหม่
อะไร
เรา เราน่าจะเก่งขึ้นเยอะ การเริ่มใหม่ครั้งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ กระจอกสำหรับเรา
จริง
ให้จีแบกไอบีแบกต่อ
อุดทำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> ติดตลกไงเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้ใหม่เจอของดีตรงนี้ก็ไม่บอก
อะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
กูบอกว่าต้นไม้โลกอยู่
มันเรียกว่าต้นไม้โลกเหรอวะ
ทำไมทำไมทำไมข้างบ้านกูมีรูอย่างเงี้ยคืออะไรอะ
กูขุดเอง
รูไม่กบอ่ะไอ้สัส
แบบอยากให้ซอมบี้มันตกลงไป
ทำไม
ใช่เหรอใช่เหรอ
เพื่ออะไร
ซอมบี้จริงเปล่า
จริง
ซอมบี้หรือเพื่อนใน
เนี่ยมีกล่องฟรีมึงก็ไม่ขุดไปไอ้ใหม่เล่นเป็นไหมเนี่ย
ไอ้ไม่อยู่ใกล้บ้านนะเขามาขุดที่หลังก็ได้
เออ ไม่รู้เรื่องไอ้สิวะ
นี่ไงกูเจอศพไอ้ใหม่แล้วไง
นั่นแหละไอ้เหี้ยสสลามสลามน้ำเงินอ่ะโคตรเยอะเลย
กูขุด จริง
วิท่านสมาชิก วิท่านสมาชิกอุ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยท่านสมาชิกเออ ท่านสมาชิก
ถ้าหลับเป็นสลามน้ำเงินนะไม่เป็นไรเดินนำหน้าได้ตอนนี้เงินยังไม่จำเป็น
อันแน่แจ๊ะ อ่ะมึงแน่แจ๊ะ
ไอ้พวกมึงเลือกทีมกันดิ
สีอะไร
เลือกทีมสีแดงไป
เขียวแดงน้ำเงิน
สีฟ้า
สีแดงสีแดงไปสีแดงมัน
น้ำเงิน
สีแดงสวยกว่า
เฮ้ยกูเลือกก่อนไอ้สัสกูเลือกก่อนแล้วไอ้เหี้ย
สีแดงไม่ได้
ก็มองเพชรก็น่าสนใจอะ
มึงมาต่อยกับกูปะล่ะไอ้เหี้ยใครชนะได้สีนั้น
เป็นเหี้ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
ใช้ไฟกูใช้คาไฟยิงตายให้หมด
มึงเป็นอะไรเนี่ย ต้องใช้ความรุนแรงเหรอวะ
พวกมึง เออโลกนี้มันโลกป่าเถื่อนไอ้เหี้ยหมัดเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบ
โลมัด คือ คือกูแบบโอ๊ย โอ๊ย
เนี่ย damage แรงสัตว์แต่กูไม่มี
โอ๊ย
mana
โอ้จะตาย ชีวิตติดคอนเทนต์อีกแล้วกู เฮ้ยกูได้ร่มมาสุดยอด
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้ของดีเฉยอยากได้ลมบ้างอ่ะ
โอ้ยซอมบี้ล่อกูช่วยด้วย
มีเป็นล้านเลยของกูเนี่ย
เฮ้ยทำไมตัวกูมันอันตรายจังวะเฮ้ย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 
คืออะไรอะ
ไปตามกูมาตายตามกูมา
เฮ้ย เจ็ดสิบเอ็ด silver กูไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหอะไรเนี่ยท่านสมาชิก
สมาชิกชมรมคนชอบ
เออ เออโอ๊ย เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละจิ๊บเอาร่มไปแทงมัน
โอ้ย โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยกระบองเพชรกูหมด
โอ้ย อย่างนี้ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าแกนนิส เอาเฮ้ยแล้วใครพาเข้าไปแล้วนะ เออเอา
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้า
เริ่มต้นได้ดีนี่
โอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผีเลยเหรอไอ้เหี้ยผีเลยเหรอ
เออ เฮ้ย <coughs> มึงมึงหมดระดับอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
Master mode ไง
อ๋อกูก็ว่าอยู่ว่ามันเสียวจังเลย โอเคกูนิ่งไม่ได้ละ ซอมบี้พอทนผีกูพอเลยไอ้เหี้ย เออเอ้ยมันพามันเข้ามาทำไม
เออวะ กูไม่อยู่แล้วเว้ยตรงนั้นนะ
ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนตัวเดิมเลย มึงยังอยู่อีกเหรอ
เนี่ยชาวบ้าน
เอบีซีช่วยให้ชาวบ้านโอ้ยให้ชาวบ้านช่วยให้ชาวบ้านช่วยยิงดิไอ้สัตว์ยิงยิง เออ
เครียดว่ะกูเครียดว่ะกูเครียดเครียดว่ะ
เอ้ยมันกระโดดหลบลูกไฟกูเป็นเหี้ยอะไร
กูจะร้อง
เดี๋ยวนะใครพามาเข้ามาเนี่ยเฮ้ย ว้าวอ้าวว้าว
เหี้ย
เฮ้ยแต่โดนว่ะแต่โดนนะแต่โดนนะปลาเบ้าแต่โดนนะ
ได้อยู่ได้อยู่
อยากได้ อยากได้อยากได้ตัวระเบิดอ่ะไม่ไม่ไม่ได้การแล้วอยากได้ตัวระเบิด มันต้องสร้างห้องเพิ่ม
เหี้ยของโกงต้นเกมได้ละ
ของกูต้นเกม
อะไรวะหยุด อ๋อ
เฮ้ย อันนี้โปรไอ้ใหม่โปร
เออ
กู
โป
โปรว่ะ
คราฟเอา
ชัวร์
โปรโปร
โปจัดอะ
รับไม่ได้ว่ะเออโปร
โปจัดอะ
รู้สึกว่าตอนเนี้ยไอ้ใหม่น่าจะมีของเยอะสุด
ใช่ก็มึงดูมึงวิ่งไปดิเริ่มเกมมา ไม่เยอะได้ยังไง
แต่อย่างเดียวมันทะลุมันทะลุกำแพงไม่ได้ เลิกกระโดดดิเหี้ย
ไอจิ๊บอ่ะ
อะไรวะ ว้าว
<coughs> อุ้ยกดผิด
โอ้ยโอ้โหแม่งโดนตัวเองชิบหาย เดี๋ยวนะท่านสมาชิกใหม่หายคนหนึ่งเฮ้ย เอาไงดีเอาไงดี เออ จะครับ
อุ้ย
คือจะครับธนูกูก็ไม่มีลูกธนู
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็บินลงมา
เจอโฉบไปแดกเลย
ไม่มันบินลงมาแล้วแล้วพอกูวิ่งหนีมาด้วยมันไปวิ่งไปลายเดียวแม่งอะเรียบร้อย
อย่างนี้เลยแล้วกัน
เสียว
ไอ้เหี้ย
เออไป ดูดิ
ไปอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู กูตายมึงกูตายกูตาย มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ชีวิตดูวุ่นวายนะ
เมื่อไหร่เท้า
เฮ้ย เออ
สร้างลานตีบอสเลยไหม
ใจเย็นนะ เฮ้ยสลามอะไรวะเนี่ย
มันมีหน่วย
ชิบหายแล้ว
อะไร
อะไร
เจอสลามเหลือง
อะไร มึงอยู่ตี้เลยอยู่สีอะไรกันนะตีอ่ะ
เออ เออสีสีฟ้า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 
อืมควยเข้าตีมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยมึงช่วยกูมึงช่วยกูหน่อยดิ
อะไรตอนนี้เขาต้องช่วยตัวเองก่อน
<laughs> ตัวเองเอาไม่รอดเลยตอนเนี้ย
ช่วย
<laughs> ช่วยตัวเองยังเอาไม่รอดเลยช่วยคนอื่น
อุ้ย
ยี่ดูโดนโดนดาวตกใส่หัว
เกือบโดนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งหาเก็บดาวก่อนจะเป็นนักเวท
Sticky bomb sticky bomb หวังว่าจะโดนกูเอาชิบหายแล้วไง
โอเคมีคน คนจะเป็นนักเวทแล้ว
แล้วกูวางระเบิดเชี่ยโอ้โห
ของ
ไอ้จี
กูลง
เหี้ยอะไร
ไปทางซ้ายทางขวา
อะ ทางลาดยาง
ขวาได้กูเดี๋ยว ได้งั้นกูไปทางตรงเช้าแล้วสบายกูได้ดูง่าย
เออ <coughs> ดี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 ทำดี
ขอดับยิงขอดับพลุขอดับจุดพลุได้แค่นั้นพอ
ไม่ว่าจะเช้ายังไงอะไรยังไงสุดท้ายมึงลงเหมืองก็เจอมอนซอมบี้อยู่ดี
เจอสลามไอ้เหี้ย
อุ้ยทอง เฮ้ย
เนี่ยจะทอง
เหมือนฉันจะเจอสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เรียกว่า
แบ็คแพ็ค
ไม่ฮะ
<laughs>
หัวใจแห่งหินวะ หัวใจแห่งหินเดี๋ยวเครียด
อะไรวะ
โอ
ล็อกออฟฮาร์ดเหรอ
เค
เดี๋ยวทางสมาชิกกูมาอีกแล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย กูได้ยินเสียงเป็ดว่ะ
เป็ดอยากเล่นเป็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็ดเป็ด
กราบกราบกราบ
อุ้ยนี่มันคิมสันไอ้เหี้ย
<laughs> ไปทำไมนั่นน่ะ
มึงเก่งไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
มันแรงมากอะ แรงขนาดไหนกันเชียววะ อะ เออ เออเอาดิ โอ้โห กูเจอค้างคาวแล้วว่ะ อืม
เรียกครั้งข่าวเอ้ยได้เวลาเป็นศพแล้วไม่ต้องห่วงนะโคตรแรงเลยเออ
เออ <laughs> เสียงตัดเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะกลับมาแก้แค้นใหม่กูขอไปทางซ้ายไอ้ทางขวาก่อน
<coughs> มึงทลามเกมมา
เออ มึงก็เกกลับดิถ้าเกมา
เออ
โอ้โหอาวุธดูแรงมากเลยนะ
กูกูดาบไม้โง่ๆอ่ะกูดาบไม้โง่ๆ
โคตรแรงอะ อุ้ยสามห้าเลยอะ
เนี่ยมีคนแทงให้ว่ะ
โอ้โหกูเจอสลาม
ชุดเกราะกูกากกว่าด้วยนะประเด็นอะ
กูชุดเกาะกูเกาะไม้
ก็บองเพชร
ตัวอะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว โอ้แม่สาวน้อย
ขอไปไหนสร้างบ้านคนนึงขอไปไหนสร้างบ้านคนนึง <laughs>
ผมนี่ save ตัวเองก่อนเลย อย่าให้ใครมาแตะต้องกู อย่างเด็ดขาด
กู
ว้ายไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นการตกใจที่สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตีกูอย่าตีกู
โอ้ my god ได้มาแล้ว
ไอ้ไอ้แกส้นตีนนี่โหเลือดเลือดร้อยยี่เลยเหรอ แรงอะไรอ่ะเลือดเลือดมึงเยอะอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงไปไกลตีนอยู่ดีแรงมันยาวอ่อน
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะเจอสิ่งที่เรียกว่าไบโอมเห็ดหรือเปล่า เฮ้ย จริงด้วย
มึงขุดมันลึกขนาดนั้นเลย
ไม่รู้กู save ตัวเองอ่ะ แบบเวลาแบบมอนเข้าใกล้กูเอาไม้บล็อกอะเฮียกูเล่น
อืม
Fortnite เลย
วอดใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
เฮ ตายหมด
เดี๋ยว โอ้โห
ทำไมไอ้ทิปโดนเล่น
เชือก เชือก เอ้า เชือกกูไม่มีเลยเหรอ ไม่นะ กูจะตายตรงนี้ไม่ได้
โอ้
จะตายตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ได้ กูอนุญาต กูอนุญาตได้ได้
เออมึงจะตายตรงไหนมันก็เรื่องของมึงเออมึงตายได้เลย
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน
เป็นคน
เอาแล้วกูแดกทำไมเนี่ย เอากูงง กูเด็กกูงง กู what the fuck
เออเออ กูจะตาย
เรื่องมึง
กู กูจะตายแล้ว
กูมีหัวใจแปดดวงอ่ะคน
ไปโอ้โหแปดเลยเหรอ
<laughs> ลงถ้ำไง
มึงหาของเร็วกูอีก
แต่กูไม่มีอาวุธเลยนะ
อ๋อ กูที่มีอาวุธแต่ไม่มีหัวใจ
ก็เพราะคนอย่างมึงไม่มีหัวใจไง
อ่ะแล้วเนี่ย แน่นอนเดี๋ยวมึงไม่ต้องการหัวใจ เอ้ยตารางเยอะนะ เฮ้ยตรงนี้มีหลุม
หลุมอะไร
เจอหลุม
หลุมอะไร
หลุมศพ
หยาบคาย
เอ็ม พี ซี มันล่วงหลุมติดอยู่ในหลุมเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
ไอ้พี่ซี่โง่ขนาดนั้นก็ปล่อยมันโง่ต่อไปอ่ะ
จังหวะนี้แหละ ฉันจะขุดลงไป หาไบโอมเห็ด
นี่เจอ jungle แล้วได้เวลาขุด
เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาเฮ้ย
อะไรว่าเป็นเกิดที่อะไรขึ้นวะ <coughs>
เฮ้ยเยอะจังอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยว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 โอ้โหท่านสมาชิก
โอ้เหี้ยเลยเนี่ยเฮ้ยไม่อยากลงสลามเต็มเต็มหน้าถ้ำเลยสัตว์
เออหัวใจกูมีเก้าดวงแล้ว
ออกไป ออกไปออกไป
หัวใจมีเก้าดวงแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้โหอยู่ห้าสิบ damage เลยเหรอเรียบร้อยสองโกกู
ถ้ามึงหาตังค์เร็วไว
เออ
ไวปะ เออหัวใจสิบดวงแล้วเป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยสองโกเลยนะอย่าไปเกี่ยวว่าอยู่ jungle อ่ะ
มาทำไมครับมาทำไมมาทำไมผมไม่ให้คุณมา โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ shit โอ้ shit อะไรเนี่ย มีอะไรรู้ทำไมให้หมดสองตัว
เจอสัก
ได้ลมแล้วเราก็เดินที่สูงได้แบบเฮวิโก
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อะไรนักหนาในบนหัวกูเนี่ย
แป๊บนึงนะ
โอ้ my god ไอ้เย้ย เดี๋ยวจังวะ เดี๋ยวมึงมาทำไม
ไอ้เหี้ย
มึงมาทำไม
ไอ้เหี้ย
เสียงตัดไม่เหี้ย
ว้ายไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ย
อันนี้เห็ดเหรออันนี้เห็ดเบื่ออันนี้เห็ด เห็ดที่สุขสันต์เหรอเนี่ย
เหมือน jungle ถ้าถ้าอยากได้ของไวๆก็ต้องคราฟเตียงไปแล้วก็ไปนอนอยู่ที่นั่นเลย
แล้วก็แบบตายเกิดตายเกิดตรงนั้นเลยอ่ะ
เออทรมานชิบหาย
แต่ได้ของเร็วแน่นอน
เออ เฮ้ยไงระเบิดระเบิดเออใช้ระเบิดนี้ดิใช้ระเบิดปลาดีนะเว้ย บอลตายหลายตัวเลย
อืมไอ้จิ๊บตรงตรงนี้ใช่ไหมถ้ากูไปตรงนี้ก็จะไปตรงกับไอ้จิ๊บพอดี อืม ไอ้เหี้ยซ้ายมือยังไปไม่ถึงไหนเลยเหี้ยขวาก็ไปขวาดู ไม่ได้ accessory อะไรเลย
เออ จะเอาสิ่งที่เรียกว่ากระปุกออมสินเข้าไปด้วย
สภาพ
จะได้แบบได้เงินมาก็เก็บไว้ที่ตัวคือถ้าจำไม่ผิดนะถ้าคุณจะถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบว่าถ้าถ้าถ้าไม่รีบหาของตรงนี้บอสลูกตาจะเกิด
ใช่มันใกล้มาแล้ว
ยังยัง
กูสร้างบ้านรอแล้วกันขุดไม้กัน
โอ้ย
สร้างบ้านในนี้นะ
โอ้ย อย่าบอลลูกกระตาเกิดนะคนสร้างบ้านอ่ะต้องนิ่งเงียบเงียบกริบอ่ะ
คือคือคือต้องสร้างต้องสร้างลานบอสก่อนอ่ะ
เออ แจ้งสร้างลานบอสเลยปะล่ะ
เออมึงสร้างสร้างเป็นปะล่ะ
แบบหนึ่งแล้วกันกูเคลียร์พื้นที่กัน
เออว่าแม่งจะครับที่ขุดจังหวะพี่คราฟอะไรหมดแล้วเนี่ยกูสภาพชีวิต
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยค้างคาว
ไม่แตกวะ
ยัง
โอ้ยค้างคาวสลาม
<laughs> เฮ้ยโอ้ย ของดีแบบนี้นะฮะ
มึงคิดมึงคิดเอาเหรอ
เก๋าเหรอเก๋า
เก่ามาก
ตามตามแล้วทางข่าวไอ้เหี้ย รถไฟว่ามันหาของเร็วเร็ว
เฮ้ยกูยังไม่ได้ขึ้นรถไฟไปเลยแต่แต่ตอนนี้กูขึ้นอยู่
แบบ แต่กูจะระเบิดทางรถไฟมึงไม่ต้องห่วง
ทำดีทำดี
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ใช้
ว้าย ว้าย ว้าย
ไรมึงเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮียอะไร
เฮ้ยไม่มีอะไร
คนตีน
อืมปวดมากเลย
ระเบิดโดนตัวเองไป happy
โคตร happy เลยว่ะ ทำไมทางรถไฟมันยาวขนาดนี้เนี่ย กูนึกว่ารถไฟบี
ไปถึง jungle เลยวะ
ที เอส ที่กรุงเทพ โอ้โห โอ้ my gosh ดินแดนลึกลับอ่ะคน ดินแดนลึกลับอ่ะเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูเจอบอสลูกตาแล้วว่ะ
มึงรีบเหรอ
ช่ำๆอ่ะกูได้บอสลูกตามาแล้วอ่ะ
รีบเกิน
เออมันทะลุบล็อกลงมาเลย
ตอนนี้มีแมลงอยู่รอบรอบบ้านเราเต็มเลยมั้ง โอ้ยกูโดนเย็ดสูตร
เหี้ยอะไรวะตรงนั้นอะ
อะไรนะอะไรวะ
กูโดนกูโดนแก๊งดวงตาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แก๊งมันใหญ่ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงบอกอะไรโดนเย็ดตูดเลยวะ
มันใหญ่ใหญ่ โดนโดนลูกตาล้วง
มึงบอกว่า
เออเมื่อกี้โดนลูกตาล้วงไอ้เหี้ย กระจอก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 
อย่าให้
โอเค
ว่ากูอยู่ในถ้ำกูยังปลอดภัยมากกว่าไอ้เหี้ยกูที่ไปอยู่ข้างบนเนี่ยตอนเนี้ย
เออ กูอยู่ในถ้ำกูยังไม่ตายเลย
นี่กูอยู่ในถ้ำปลอดภัยไอ้เหี้ยกูโดนลุมล้อม ช่วยด้วยค่ะหนูโดนลุมล้อมค่ะ
เออ โดนกูโดนกูโดน
โอเคโอเคมันไม่ตามกูแล้วไม่ตามกูละกูไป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 ละ
บ้านจะเป็นหลุมศพตอนไหนวะ นี่ดาวเต็มเลยเฮีย
กูอยู่ตรงรังแมงมุม แต่กูก็
มึง
ตาม
กลัว
ดาวตกไม่หยุดเลย
โหอุ่นไล่อ่ะเออ
คือเป็นอะไรกับดาวมากกว่าวะนะ สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอดาวอ่ะเฮ้ย
ทำไมกูไม่ว้าไปหาไอ้จีมไว้อ่ะ
เออดาวตก เฮ้ยได้แล้วไอ้สัตว์มา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าง
ไม่ว้าไปละไอ้จีมดูสนุกมาก
หนุกชิบหายแมงมุมแม่งมาหากูเฮียเอ้ย เดี๋ยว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 
But I'm gonna be butt ass naked so the wind could just be hitting my balls and shit.
โอ้โหมา หากูอีกตัวแล้วสุดยอดจริงๆเลยท่านสมาชิกโอ้ ไม่ต้องคิดถึงกู
ชมรมคนช่อง
ไม่ต้องคิดถึงกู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 เฮ้ยกูได้อะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยกูเดี๋ยวกูได้ไข่
เอ้ ยเอ้ย
กูได้ไข่ดาวจากมุม
ไข่ไข่แมงมุมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไข่ดาวจากมุม
ไข่ดาว
เออไข่ดาว
ตรงไหน
ว้ามันคุยเลยครับ
ทำอะไรฮะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทำอะไรฮะพ่อหนุ่ม
ฮะ ฟาร์มไงมึงเห็นท่านสมาชิกด้านบนไหมน่ะเห็นท่านสมาชิกด้านบนไหมน่ะระวังนะระวังนะระวังนะโดนนะโดนนะ
ทำอะไรฮะ
โดนเลยนะโดนเลยนะ
โดนอะไรโดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไรโดนอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ว่าไม่น่าใช่นะ เอาปะละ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 หนุ่มเอาปะละหนุ่มเฮ้ยโอ้ยกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วแรงแรงสัตว์แรงสัตว์
อุ้ยตัวเหี้ยไอ้ตัวเหี้ยเฟรรี่
แต่ดิ
ไอ้เหี้ยมันมาช็อตกูอะกูใส่เกาะ
ไม่โดนเว้ยเอาดิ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 เฮ้ยมันกูจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า หัวใจ
ใช่เหรอ
เออมึงเห็นไหมนะ เห็นหัวใจไหมนะ
เห็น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 
เออแต่แต่แต่ด้านล่างกูเห็นบอลอยู่นะบอลเต็มเลย
เวกเวกค้างคาวแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
หูยเยี่ยนหลุมหลุมไอ้ใหม่หลุมหลุม
ไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บ
โอ้โห ใช้เลยอ้าว
โอ้ยเหี้ย
Hey, bro, watch your jet.
เอ้ยโอ้ยจิ๊บ
โอ้ย
เต็มตัวเต็มตัวรับแรงกระแทกเลย
Watch your jet, bro.
เออ
โอ้ยคุณหัวใจยังอ่ะ
ขุดไปแล้ว
โอเคโอเคโอ้โห
เอาว่ะพี่แกกำลังจะสร้างลานบอสว่ะ
ไอ้นะครับค้อนมาดิกูเห็นนะข้างหลังแล้วกู คันคันนิดหน่อย
คันไหน
คันหัก
ได้หัวใจมาแล้วก็อย่างนี้ก็ต้องมี Nurse ป่ะต้องมี Nurse แล้วป่ะจังหวะเนี้ย
เออ
โอเคนะจุดๆนี้ก็ต้องพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า